กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้
อะไรคะ
วันพุธครับ
วันพุธใช่เรียนกับคุณครูมา3 วันแล้ว วันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันนี้วันพุธที่29เดือนอะไรคะ
กดอันไหนกดอันนี้ปะ
กดอันนี้
หนูรู้หนูก็กดไปสิ
จำได้ปะเดือนอะไรคะ สวยค่ะ
วัน
กันยายนค่ะ เดือนนี้
ต้นเดือน
กันยายน
กันยายน อยากมาโรงเรียนไหม อยากมาโรงเรียนหรือยังคะ อยากมาแล้ว
จะมาแล้วครับ
เด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยอะไรคะ
อยากมาแล้วค่ะ หน่วยบีเสื้อแสนสวย
โอ้อาชี
หน่วย
หน่วยนับเลขค่ะ
เหมือนส ผีเสื้อแสนสวย
สนุกกับตัวเลขโหอาชีคุณครูหมดแรงเลยเรียนมา3 วันแล้วยังผีเสื้อสัปดาห์นู้น สัปดาห์นี้สนุกกับตัวเลขค่ะเด็กๆเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับ
งาน
อะไรคะ ค่าจำนวนใช่ไหมคะ
ให้ไปงานนี้นะ
วันจันทร์เราเรียนเลขอาราบิก วันอังคาร
ครูสอนว่า
เมื่อวานเราเรียนค่าจำนวนของเลขว่าเลขหนึ่ง มีกี่นิ้วอ่ะเรามา ทดสอบเมื่อวานก่อนเมื่อวานเราเรียนค่าจำนวนหนึ่ง ไหนชูนิ้วหนึ่งขึ้นมาสิคะ อาชีครับชูนิ้วหนึ่งขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ชี้หนึ่งนิ้วโอเค แล้วถ้าสาม
เราได้เลย
ค่ะชูขึ้นมาสาม เอาสวยชูดีๆชูแบบนี้เลยจึงกูจะได้เห็นอ่ะเดี๋ยวต้องหากล้องกันสาม แล้วมีหนึ่งสองสาม แล้วถ้า
ทำหมดแล้ว
หก
ป้าอันนี้ทำหมดแล้ว
หก
วางวงนี่เลย
หก
ทำหมดกว่าอันนี้หมดแล้ว
หกค่ะ
อันนี้เสร็จแล้ว
ชูสิคะหกหก
แล้วอันนี้เสร็จแล้ว
หก
อันนี้เสร็จแล้ว
กูเดี๋ยวฟัง
หนึ่ง ก็สวยค่ะหก ใช่ค่ะหกต้องใช้กี่มือ หกต้องใช้กี่มือคะข้าวสวย
สองค่ะ
ใช่ค่ะหกต้องใช้สองมือแบบนี้ นี่หก ต่อไป อีกเลขหนึ่งแปด 8ค่ะ ชูขึ้นมาชูขึ้นมาโอเคถูกต้องไอชี้ข้าวสวยขา8โอเคค่ะเก่งมาก อะตอมขา8 8
ทำมือไง ทำมือให้ครูดู
นี่ค่ะของคุณครู8นิ้ว8นิ้วต้องกี่มือ2มือใช่ไหมคะ อย่าลืมนะห้ามชูแบบนี้6เด็ดขาด6ไม่6ใช่แบบนี้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่อาชิคุณครูชูกี่นิ้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้คือ1ถ้า6ต้องเท่าไหร่2มือใช่ไหมคะ คุณครูอ่ะชอบเจอเด็กๆบางคนชูแบบเนี้ย6อย่างเงี้ย7มันใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ใช่
เลขสอง
อันนี้เท่าไหร่คะ
ทีนี้สองครับ
อย่างนี้2ถ้า7ต้องเป็นแบบนี้นี่ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ใช่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้กันดีกว่า วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกเลขค่ะเด็กๆ มาแล้วมาแล้วสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆดูเลย
เรด เรด
สัปดาห์นี้เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลขใช่ไหมคะ
ทุกคน
วันนี้ เราจะมาเสริมประสบการณ์กันในเกี่ยวกับ เลขบวกค่ะ เลขบวก เอาละเดี๋ยวคุณครูย้ายเด็กๆมาตรงนี้ ย้ายเด็กๆมาตรงนี้ เขาบอกว่าเครื่องหมายบวกหรือว่าการบวกเลขคือการรวมสิ่งของเข้าด้วยกันหลายจำนวนหรือการเพิ่มจำนวนเด็กๆรู้จักเครื่องหมายบวกไหมคะ
อืม รู้จัก
นี่ค่ะเครื่องหมายบวกหน้าตาเป็นแบบนี้ การบวกเลขคือการนับของสองอย่างหรือ การรวมของหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะคะเรามาดูซิ
อืม
ตัวอย่างแรกเด็กๆดูนะ เขาบอกว่าเสือ มีสิงโตหนึ่งตัว แล้วก็มีเสือหนึ่งตัว เขาบอกว่า เสือ มีสตรอเบอรี่อยู่สองผล 2แล้วนะ สิงโต ให้เพิ่มอีก2ผล เพราะฉะนั้นเสือตัวนี้จะมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่
ไหน
ครับ
วิธีบวก เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าต้องนับทำไมคะ นับรวมกัน เพราะฉะนั้น1 2
สี่ครับ
3
ไม่รู้สิ
สี่
4
สี่ สี่สี่
ทั้งหมด มีสตรอเบอรี่กี่ผลคะเสือตัวนี้ นี่
สี่ครับ
เสือตัวนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่4ผล อ่ะดูหน้าต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการบวกกันนะคะวันนี้ อันนี้ แอปเปิลกี่ผลแล้ว
สอง
แอปเปิล2แอปเปิลเท่าไหร่แล้ว
สาม
3ดูนะเด็กๆมีเลขอยู่ข้างล่างด้วย3บวกเท่าไหร่นะ
สี่ ครับ
1 2 3บวก2เท่ากับ
ห้า ห้าห้าห้า
ดูซิถูกหรือเปล่า
ห้า
นะ เก่งมากค่ะ3บวก2เท่ากับ
ห้า
5ต่อ ไปดูนะส้ม มีกี่ผลแล้ว
หนึ่งผล
1นะพร้อมๆกันเลยนะคะส้ม1ส้ม
สอง
2
สาม
ส้ม 3
ครับมีสี่ลูกครับ
เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตดูมีเลข4อยู่ข้างล่างด้วยส้มมีเท่าไหร่
สี
สี่ครับ
่
4บวก ส้มอีกเท่าไหร่นะ1นับสิคะ2 3 4บวก3เท่ากับ
สี่ห้าหกหกครับ
อาชีนับใหม่ลูก
แปดแปดแปด
ไม่ใช่ค่ะนับใหม่
หกไม่ใช่เหรอครับ
เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ด
7ค่ะลูกอาชี7ลูก เนี่ยค่ะ1โอ้ยกระเด็นลงมาแล้ว2 3
ฉันมืออยู่ตรงนี้ หนึ่งสอง
เท่ากับทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
7ค่ะเก่งมากต่อไปเรามาดูกันอุ๊ย อะไรคะเนี่ย
เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อันที่หนึ่ง หนึ่งอุ๊ยเครื่องหมายนี้มาแล้วหนึ่งแล้วอะไรคะ หนึ่งแล้วอะไรเครื่องหมายอะไรลูก
สอง
บวก
หก
บวกเท่าไหร่คะ
สอง
หนึ่ง
ได้สาม
หนึ่งได้สามครับ
บวก ได้เท่าไหร่คะ
สามค่ะ
มาดูสิ
สาม
1บวก2เท่ากับ
สาม
3ต่อไป เก่งจังเลยโอ้ยนี่เค้กอันที่หนึ่ง อันที่
สองครับ
สอง เท่าไหร่ละคะ
อันที่สาม
สาม
อันที่สาม
สามแล้วก็
สี่
เครื่องหมายบวก
เด็กๆต้องอ่านด้วยค่ะ 3บวก
หนึ่ง สอง มีสอง
3บวก
สาม
1
สอง
3บวกอะไรคะ
หกค่ะได้หก
เก่งมากค่ะ
หก
เก่งมากค่ะอาชิ3บวก3เท่ากับ
หกครับ
ดูซิ6ไหมนะ เก่งมากค่ะเด็กๆต่อไป อุ๊ยไอติมอันที่ นับ
หนึ่ง
1
สอง
เด็กๆนับด้วยค่ะ2 2แล้วก็
สาม เครื่องหมายบวก
ต้องอ่านว่า2บวก
บวก
1
สอง
2บวก2เท่ากับ
สี่
เก่งมากค่ะเด็กๆนี่2บวก2เท่ากับ4
สี่
สี่
เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กัน ข้อที่หนึ่ง ส้ม กี่อันเนี่ย
ห้า ห้า
มี ห้าครับ
5บวก เท่าไหร่
ห้าบวก
สองกลายเป็นเจ็ด ครับ
5บวก2เท่ากับ
เจ็ดครับ
เท่าไหร่คะข้าวสวยนับด้วยลูก
เจ็ดครับ เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดเหมือนอาทิตย์
ถูกต้องค่ะ5บวก2เท่ากับ7
แรก
ต่อไปข้อที่สองข้อที่สอง อุ้ย
อันนี้
เนี่ย
สี่
4บวก
เครื่องหมายบวก
4บวก
บวก เท่ากับ หนึ่งสอง
4 บวก 4 เท่ากับ
เท่ากับ แปดครับแปดค่ะแปด
8หรือเปล่านะ
แปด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 
เก่งมาก เอาต่อไปข้อที่สาม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่ สี่ค่ะ
4บวก
บวก
4บวกอะไรคะ
4บวก3เท่ากับ7ครับ7ค่ะ
4บวก3เท่ากับเท่าไหร่นะ
7ค่ะ7ค่ะ7
เก่งมากค่ะโอ้โห3ข้อถูกหมดเลย
7 7
ข้อที่สี่แล้วข้อที่สี่ แอปเปิลมีกี่ผลคะ
ห้าผล
แอปเปิล5ผล5บวก
พูดดังๆไปเลย
5บวก5
10ค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่นะ
10 10 10 10 10 10 10 10 10
ใช่หรือเปล่านะ
10 10ครับ10 10 10 10
ใช่ ค่ะโหเก่งจังเลยเด็กๆห้องนี้ ข้อต่อไป
ผมเพิ่งรู้ ว่า5บวก5 6
ไอติมมีกี่อัน
6 6 6 6 อัน6อัน6อัน
6 บวก
5ครับ
6บวกอะไรคะ6ลูก
3
6บวก3เท่ากับ
9 9ค่ะครู9 9 9 9
9หรือเปล่านะมาดูซิมาดูซิ ใช่หรือเปล่า ใช่เลข9ป่ะคะ
9ใช่
ใช่เก่ง
ใช่ครับ
มากทีนี้วันนี้เขาบอกว่า ให้เด็กๆลอกโจทย์เลยค่ะข้อที่หนึ่ง5บวก2เดี๋ยวเด็กๆต้องขยับมาริมนี้ เด็กๆจดเลยนะคะข้อที่หนึ่ง5บวก2ข้อที่สอง7บวก2ข้อที่สาม ข้อที่สี่ข้อที่ห้า จดเลยค่ะลูก5บวก2เท่ากับ7บวก2เท่ากับ5บวก3เท่ากับ มีทั้งหมด5ข้อค่ะเด็กๆค่ะ เขียนโจทย์เลย มีเฉลยด้วยมีเฉลยด้วย
มันจะพอไหมเขียนบรรทัดเดียวก็พอแล้ว
แอบเฉลยให้ดูหนึ่งข้อ5 บวก 2เท่ากับ
แค่เขียนบรรทัดเดียวก็พอแล้วลบไปเลย
7 แอบเฉลยแอบเฉลย เดี๋ยวข้อต่อไปมาพร้อมๆกัน5ข้อนะคะจดเลยลูก เด็กๆคะบางทีเด็กๆสามารถเขียนข้างหลังใบงานได้เลยนะคะ ใบงานที่สำหรับใบงานของสัปดาห์นี้อะลูกที่หนูทำไว้แล้วอะหนูเขียนด้านหลังได้เลยนะ
แค่ หนึ่งเขียนหนึ่งอันนี้
จะได้ไม่เปลืองกระดาษคุณพ่อคุณแม่
เขียนอันนี้ ข้อหนึ่งนี่ดูมือข้อหนึ่งนี่บรรทัดนี้ ไป
เขียนเลยนะคะข้อ1 5 บวก 2 เท่ากับ
จุด ห้า ห้าบวกสอง ห้าบวก
ใครลอกโจทย์เสร็จแล้วบอก
สอง
นะ
หนูทำไวมากเลยค่ะคุณครู
จริงอ่ะ
เท่ากับ
จริงเนี่ย หนูถึงด่านที่3แล้วเนี่ย
ข้อสอง
โอเคทำเลย
สองบรรทัดนั้นนะ สองจุด
ไม่มาจุดแล้ว
7บวก2ที่ไม่ที่เขียนจากข้างล่างขึ้นข้างบนน่ะแทนจะเขียนจากข้างบนลงล่าง สองเท่ากับ สามข้อสาม ห้าบวกสาม
คุณปา
เขียนในเลข
เท่ากับ
เขียนโจทย์ไปก่อนเขียนก่อน
ห้าบวก
ลอกโจทย์ก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
ส
เลยนะคะลูก
เขียนก่อน
ามเท่า
เขียนก่อนเขียนก่อน
กับ
เขียนเนี่ยค่ะอะตอมค่ะ5
ข้อสี่
บวก 2เท่ากับ7ข้อ2 7 บวก
แปด
2 เท่ากับ
แปดเขียนงานบนจากบน บวกสอง บวก สอง แป๊บเดียว เขียนไปนิดแล้ว ไม่เข้าแล้วไม่สวยแล้วเท่ากับ
6 7
ข้อห้า
แล้ว
ตอนเลยของเช้า
ห้า ข้อห้าหนึ่งบวกสี่
อัน
อันนี้เขาลบได้
ข้อห้า หนึ่งบวกสี่
หนึ่ง
บวก
ข้อที่5แล้ว
เก่งมากค่ะ
เออเออขอไปเลย
เขียน7บวก2ครบแล้ว บวกเลยทำเลย
เขียนตาม
ถ้าครูให้ทำเลยก็ทำสิครับ
พูดอะไรมั่ง
บวกอันเนี้ย7บวกอะไร
7 ไปแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าเพิ่งโชว์นะอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เขียนดิ
ไป
นับปิดเอาขึ้นมาเจ็ดเจ็ดแล้วนับต่ออีกสองขึ้นมาสองเจ็ดแล้วอะไรขึ้นมาสอง เจ็ดในใจเจ็ดแล้วนับต่อ
แล้ว8 9 10 11
อ่ะจะไปไหนอะขึ้นมาแค่สองจะขึ้นมาสองมือทำไมอ่ะ
เสร็จแล้ว8 9
อ่ะ
ได้เก้า
ซินโอ๊คทำได้ไหมคะ
นี่อ่ะ
สองได้เจ็ด
อันนี้ห้าบวกอะไร
5 บวก 3
อ่ะขึ้นมาสามห้าในใจห้าในนับ
อ่า
ได้
ต่อ
เก้า ห้าบวก
บวก บวก
เขียน
สามได้แปด
ตามทำนะ
อะตอมทำได้ไหมคะ
แปด
สวย เขียนสวยๆโค้งกับคนนะ
แปด บวก สอง
บวก เอ้ย1 บวก
ต่อไปแปดบวกสอง
ทำได้ไหมคะลูกอะตอมซินโอ๊ค
ห้า
บวกสอง
ทำได้ไหมคะ
บวกอะไรแปดบวก
ผมเขียนแล้วไง
ทำ
อืม
ได้ป่ะ
แปดแล้ว
พอแล้ว แล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ เก่งมาก
ต่อไป
วิธีการบวกเลยค่ะ
อะไร
เขาบอกว่า7บวก2
บวกสองได้อะไร
นับต่อจาก 7ไปอีก2 7แล้วอะไรคะ8
หนึ่งแล้วอะไร
9
สอง
เจ็ดแล้วก็แปดเก้า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่า9
ถ้าผมเขียนเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วหมดเนี่ย
บวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได
เสร็จ้หมดแล้ว
เก้า
ห้าบวกแปดเท่าไหร่
9 9
ห้าบวก
ห้า
สามได้แปด
ค่ะ
แปดบวกสองได้10
นับสิ
ซินโอ๊คทำได้ไหมลูก
สี่เอามือขึ้นมาห้า
บวกสี่ได้ห้า
อืม
อืม
เป็นสามเป็น
อะตอมข้อไหนล่ะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8
อ่า
8เลข8ทำไง ครูครับเสร็จแล้วครับ
กลมๆสองอัน
เสร็จแล้วคะเดี๋ยวรออะตอมแป๊บหนึ่งลูกอะตอมใกล้เสร็จละ
11
อะตอมขาอะตอมครูมาเลขเดียวลูก
เขียนชื่อรอเลย
แปดแล้วก็อะไรอ่ะแปดแล้วนับไปอีกเนี่ยครับนี่นี่นับนี่
ยาวไหนเกินเส้นอะไรแบบ
นี่ แปดแล้วนับไปอีก
อ๋อ
อะไร
จะ
โลไปแล้วรอเรือ
เก่งมากครับซินโอ๊คเดี๋ยวรออะตอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีคิดที่มันง่ายมาก
บวกสี่เอง
1 บวก
ทำไมดูง่ายจัง
4ก็ได้5
เออ เป็นโอ
คนที่เสร็จแล้วเขียนชื่อรอได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะมา เสร็จแล้วเนาะมาข้อนี้กันข้อแรก 5บวก2เท่ากับ7วิธีคิดง่ายๆเลยค่ะลูกเขาบอกว่า5บวกกับอะไรคะ
อืม
5บวกกับ3
5
ไหน
ครับ
บวกกับ2เพราะฉะนั้น ตอนนี้เด็กอาจจะยังไม่รู้จักเลขเท่าไหร่
7 5บวก
ให้เด็กๆชูเลขที่น้อยขึ้นมา
5 บวก 2ได้ 7 7บวก2ได้9 5
5กับ2อันไหนน้อยกว่ากันคะลูก
5กับ
2ครับ
2เพราะฉะนั้นเราต้องชูขึ้นมา2
2
พอเราชูขึ้นมา2ปุ๊บ เราต้องนับต่อจากเลขอะไรคะ
5ครับ
5แล้วก็6 7
6 7
เพราะฉะนั้น5 บวก2เท่ากับ
7 7
7ข้อต่อไป7บวก2 7กับ2อันไหนน้อยกว่ากันคะ
7 2ครับ
2เพราะฉะนั้นเราก็ชูขึ้นมาอีก2ใช่ไหมคะพอชูขึ้นมา2แล้ว นับต่อจากเลขอะไรคะ
7ครับ
นับต่อจากเลข7 7แล้วก็
8 9
9เพราะฉะนั้น7บวก2ตอบ
9ครับ
ใช่ค่ะอ้าวข้อต่อไป5บวก3เลขไหนน้อยคะ
เลข3 ครับ
3
เลข3เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องชูขึ้นมา
3 3 นิ้ว
3นิ้วแล้วนับต่อจากเลขอะไรคะ
5ครับ
อ้าว5แล้ว
6 7 8
เพราะฉะนั้น5บวก3ต้องเท่ากับ
8ครับ
ข้อต่อไปค่ะอะไรบวกอะไรเอ่ย
4
8บวก
2
2เลขไหนน้อยคะ
2ครับ
เลข2เพราะฉะนั้นเราต้องชูขึ้นมา2นิ้ว แล้วนับต่อจากเลขอะไรคะ
8ครับ
8แล้ว
8แล้ว9 10 10 ครับ
เพราะฉะนั้น 8บวก2เท่ากับ
10ครับ
10เอาละค่ะข้อสุดท้ายอะไรบวกอะไร
1บวก4ครับ
1บวก 4ได้ 5
บวก 4 ค่ะแต่เราต้องชูเลขไหนนะ
ตัวเลข1ครับ
ชูเลข1ขึ้นมาแล้วนับต่อจากเลข
4ครับ
4บวก1เท่ากับ
5
5ครับ
5วิธีง่ายนะคะเด็กๆชูขึ้นมา1เลขแล้วนับต่อจากเลขที่เราไม่ได้ชู เด็กๆทำได้เนาะเข้าใจนะคะ
ครับ
เก่งมากค่ะวันนี้นี่ก็คือเลขบวกเดี๋ยวเด็กๆต้องกลับไปทบทวนดูนะวันนี้เก่งมากอันนี้คือ เลขบวกของเราเมื่อเสร็จแล้ว เขียนชื่อ เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะ
เนี่ยนะโมทะเล
อย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ สำหรับเลขบวก จบแล้ววันนี้ ทำได้ไหมคะ บวกกันเป็นไหม
บวกกันเป็นครับ
บวกเป็นโนลูกอะตอมบวกได้ใช่ไหมคะ
บอกได้
ค่ะ วิธีการบวกแบบนี้เลยค่ะลูกเด็กๆ ถ้ามันมีเลขสองหลัก ให้ดู เก่งมากค่ะข้าวสวยให้ดูว่าฝั่งไหนน้อยกว่า เมื่อชูอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมา ให้นับต่อจากอีกหนึ่งฝั่ง ไหนครับอาชิ โอเค เก่งมากทำได้นะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว เปิดเทอม
มีกาวกันบ่อย
มันจะยากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเด็กๆอยู่บ้านทบทวนด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หัดตั้งโจทย์ให้ แล้วก็หัดบวกเลขแบบนี้
กันได้เลย
เนาะเปิดเทอมไปจะได้เก่งๆ คุณครูสอนในห้องจะได้ทำทันกัน นะคะ วันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนเลขบวกนะลูก
ครับ
ค่ะ
พอดี
ใช่ให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งโจทย์สัก5 ข้อ แล้วเด็กๆก็นั่งนับเองนะคะ โอเค
โอเค
โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวส่งถ่ายรูปส่งกรุ๊ปไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวรอดูที่ผู้ปกครองตั้งให้อีก5 ข้อ โอเคปะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะต้องมีส่งคุณครูกี่ข้อ
แต่ความทำดี
10 ข้อ เมื่อกี้ทำไปแล้ว5 ข้อ ให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งโจทย์ให้อีก5 ข้อแล้วบวกเองนะคะ แล้วถ่ายรูปให้คุณครูดู
พี่ไอบอกว่าตอนโตไป
โอเคไหม
โจทย์
ปหนึ่ง เหมือนปหนึ่ง
คือตรงนี้เวลาต่อ
โอเคไหมคะ
ข้อ3ข้อ
โอเค
แบบ
2
จ้า
อาชินะคะเซนโอ๊กนะคะ คุณครูรอดูนะ โอเค เพราะฉะนั้นไปทำเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้คุณครูดู วันนี้บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ยาวเกินไปหนูก็เลยลง
ค่ะ